ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดดอนเมือง วันนี้นะคะเรามาอยู่ในบรรยากาศการส่งมอบรถนะคะ Ford Raptor ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Ford Raptor นะคะ ปี 2021 มาพร้อมกับสีพิเศษนะคะ สีเทา สีใหม่เลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo นะคะ 213 แรงม้า 500 แรงบิดนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับช่วงล่างของ Fox Racing นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะแต่งหล่อมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าลูกค้าเราก็อัปเกรดขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในรถเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ก็รถนะคะจะสูงกว่าตัว XLT พวกตัว Ford Ranger ทั่วไปอยู่ประมาณ 50 มิล ก็คือภายในของ Ford Raptor นะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะภายในของ Ford Raptor เนาะมาพร้อมกับ การบุวัสดุ ที่เป็น soft touch นะคะ ตัดเป็นหนังนะคะ ที่เย็บตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะตัวนี้ ก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบสปอร์ตขึ้นนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย e-pass นะคะ แล้วก็ตัว paddle shift นะคะ ที่ติดกับมากับพวงมาลัยเลย ซึ่งตัวนี้เคลมว่าแข็งแรงมาก เพราะว่าไม่ใช่พลาสติกเป็นแมกนีเซียมนะคะ น้ำหนักเบา แล้วก็สามารถแบบเวลาเราเลี้ยวอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ หน้าจอค่ะ มาพร้อมกับโหมดฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่เราสามารถปรับได้อะไรได้ที่บนพวงมาลัยตัวนี้เลย แล้วก็พวงมาลัยมี multifunction นะคะ ด้านนี้สามารถควบคุมตัวหน้าจอหน้าปัดนะคะ แล้วก็ ด้านนี้สามารถใช้ควบคุมตัวเกี่ยวกับมัลติมีเดียเนาะ พร้อมกับ ตัวช่วยในการ cruise control แล้วก็ตัว ปรับความเร็วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ
ใช้นั่งหนะครับ
โอเคค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็ตัวนี้เป็นระบบ ช่วยขึ้นลงทางลาดชัน แล้วก็ช่วยแบบว่าควบคุมเสถียรภาพของรถนะคะ แล้วก็มีโหมดของการปรับ two high four high แล้วก็ตัวที่สามารถ ปรับเกียร์ไปเป็นตัว manual ที่จะไปใช้ในการ paddle ใช้ขับ paddle shift ได้ แล้วก็ภายในก็มาพร้อมกับเบาะหนัง Alcantara เป็นแบบ bucket seat เข้ากับตัวเลย แบบนั่งแล้วก็ขับแบบ เผื่อเข้าโค้ง <laughs> ก็จะได้รู้สึกแบบว่ามันห่อตัวเราพอดีแบบไม่แบบ เขาเรียกอะไรนะไม่โยกไม่โยนโอเค แล้วก็พิเศษสำหรับตัว Raptor นะคะ ตัวนี้เขาให้สายกล้องมาติดกับตัวกระจกเลยไม่ต้องไปเดินสายอะไรเลย คือมีตัว USB ติดกับตัวกระจกเลย หน้าจอค่ะ Ford Raptor ตัวนี้ได้มาเป็น Sync 3 ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ก็มี Navigator นี่มีเข็มทงเข็มทิศมี map อะไรเงี้ย ให้ลูกค้าใช้ได้ ก็ภายในก็ประมาณนี้ค่ะ ห้องโดยสาร legroom headroom กว้าง เราสูง 170 ก็โอเคมาก ข้างหลังก็เป็นเบาะหนัง Alcantara ดีไซน์มาคล้ายๆกับข้างหน้าเลย แล้วก็ มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการแบบ ชาร์จแบตด้านหลัง มีช่องเก็บของ2ชั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียด เพิ่มเติมอีกทีนึงได้ ก็เริ่มต้นเลยตัวนี้นะคะลูกตัวกระจังหน้าเนี่ยค่ะ มาจากโรงงานเนาะแบบสไตล์ Raptor เลยหล่อๆฟอร์ดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะคะ ไฟหน้าลูกค้าใส่เพิ่มเป็นตัว 3 ขีด Mustang นะคะ แล้วก็ตัววงแหวนรอบตัวโปรเจคเตอร์ตัวเก่าเนาะที่เป็น bi-projector จากรถมาแล้ว แล้วก็อัปเกรดนะคะ ตัว daytime running นะคะ ให้สามารถแบบกระพริบได้วิ่งได้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นยางมาจากโรงงานเนาะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ เป็นแม็กขอบ 17 แล้วก็ยางเป็นของ BF Goodrich นะคะซีรีส์เป็นซีรีส์ KO2 นะคะ 285/70 R17 นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ อันนี้เป็น บันไดนะคะ บันไดเหล็กขนาดใหญ่นะคะ มาจากโรงงาน เป็นเหล็กชิ้นเดียว แล้วก็ยิงทรายให้ผิวมันแบบสามารถกันลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านข้างค่ะพิเศษ อันนี้ลูกค้า request มานะคะ ขอติดเพิ่มเป็น roll bar Wildtrak ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็ ช่วยให้รถดู ใหญ่ดูบึกบึนแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น roll bar Wildtrak แท้เลยนะอันนี้ <laughs> ก็ถอดมาจากรถแล้วก็มาใส่ Raptor เลย แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโป่งด้านหลังนะคะ ที่เป็น wide body ของ Raptor นะคะ แล้วก็ ด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็ตามสไตล์ Raptor เลยค่ะ มาพร้อมกับ ตัวนูนที่เขียนว่า Raptor นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีกล้องมองหลังมาให้ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับกันชนที่มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูง 2 ห่วงเลยด้านหลังนะคะ ตัวนี้มันจะมีระบบเกี่ยวกับการลากจูง ตัวแบบ control การลากจูงด้วย มีเฉพาะ Raptor เท่านั้นนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็ วันนี้ก็ส่งรถนะคะ พี่เขามาจากนราธิวาสเดี๋ยวรับรถแล้วก็มาจากกลับนราธิวาสเลย ก็ พี่เขาค่อนข้างถูกใจ <laughs> เพราะว่าเราทำงานกันเร็วทำงานกันไวมาก ก็ ใช่ส่วนลดเยอะยังไงฝากด้วยนะทุกคนด้วยนะคะ ตัวนี้ Ford Raptor เนาะเดี๋ยวก็เราไปดูบรรยากาศตอนส่งรถลูกค้าอีกทีหนึ่ง ก็โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับลูกค้านะคะ เจ้าของ Ford Raptor สีเทาของโชว์รูมเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
วันนี้พี่มาจากที่ไหนคะ
วันนี้ผมมาจากสมุทรปราการครับ
อ๋อ ก็คือรถคันนี้นี่ซื้อสดเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เห็นแบบว่าดูมาหลายโชว์รูมมากมาถูกใจที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้เห็นพี่มีอัปเกรดตัว roll bar sport bar แล้วก็ตัวไฟหน้าเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เซลล์ที่นี่บริการดีไหมคะพี่
ก็ดีครับ
แนะนำดีเนาะ
เรียน แนะนำดีนะ
ให้ความช่วยเหลือลูกค้าดีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
รถถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจครับ
ถูกใจยังไงก็ขอให้พี่ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็น้องก็ไม่งองแงหาเงินหาทองช่วยพี่นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
โอเคครับ ครับครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ เดินไปมีอะไรโทร ค่ะ
ยกระดับความแกร่งเหนือทุกคำจำกัดความ ครั้งแรกของรถกระบะออฟโรดความเร็วสูงจากฟอร์ด ส่งพลังด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ใหม่ ให้พลัง 213 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร Ranger Raptor เกิดมาแกร่ง